วันนี้พี่พาความสบายมาให้เพื่อน รับรองก็สบายมากมาย นี่น่ารักไหมเพื่อนดูสิ เพื่อนข้างหลังเร็ว จัดการมัน เออ เพื่อนดีมาก ว่างมากครับว่างมาก ลองนั่งยิงสิ อุ้ยนั่งยิงกระสุนตรงเป๊ะเลย เพื่อนอาจจะงงว่าเราทำอะไรอยู่ ไม่มีอะไรเพื่อน test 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 ปืน นะ ไม่ได้ป่วนหรอกนะแหม พี่จะไปป่วนเปิดอะไรล่ะ เฮ้ยเพื่อนรีบเข้าวงเหอะเพื่อน เป็นไงแมตช์นี้สบายไหมเรา เล่นกับเราเนี่ยนายสบายแน่นอน เพื่อนมึงว่าบอทเยอะไหมวะแมตช์นี้เฮ้ยเพื่อนมันเหลือตี้เดียวแล้ว มันเหลือแปดเท่ากับว่าเราสี่ทางโน้นสี่เพื่อน ตัวสุดท้ายห้ามนะห้ามแย่งพี่เลยนะพี่จะเอาดาบไล่ฟันมัน อุ้ยจมน้ำ อย่าพึ่งนะ จมน้ำจมน้ำอีกอุ้ย เพื่อนงงอ่ะ เพื่อนก็ถึงเอ่ยปากว่า ไอ้หอหีบทำไมบอทมันเยอะจัง เข้าใจใช่ไหมครับไอ้หอหีบอ่ะเดี๋ยวจะพูดไม่เพราะ มีน้องๆขอกันมาว่าพี่ลองเล่นทีมสี่ดูซิเผื่อพี่จะไม่เจอบอทอะไรอย่างเงี้ยนะป่ะจะเป็นยังไงตามไปดูกันเลย ห้ามแย่งปืนพี่นะน้องพี่ขอ เอ้ยพี่ได้มาแล้วครับ เอ็ม พี สี่สิบ แหมวันนี้พี่ไม่เหงา เปลี่ยนปืนได้นะเปลี่ยนปืนได้อันนี้ไม่ใช่ อี พี ปิดตาเก็บปืนนะครับ อันนั้นห้ามเปลี่ยนปืนเลยล่ะเละบ่อยๆ อุ้ยโดดไม่ถึง มีอะไรมั่งเอ่ย เฮ้ยเพิ่งได้ปืนกระบอกเลยเองท่านผู้ชม เพื่อนเขาไปไหนตอนไหนกันแล้ว เอาแล้วครับเบอร์สามยิงล้มเบอร์สี่ก็ยิงล้มเอาแล้วต้องรีบเติมเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวพี่ดูให้ว่าบอทอยู่ตรงไอ้ยคนคนคนอยู่ตรงไหนไม่มีบอทเล่นกับพี่ไม่ต้องกลัวไม่มีบอทนะเดี๋ยวพี่ส่องให้ว่าคนอยู่ตรงไหน เพื่อนมันมาแล้ว มันมาแล้วมันเดินเป็นระเบียบเลยเพื่อนนั่นมันเดินเรียงกันเลยอ่ะเพื่อนจัดการเร็วเพื่อนยิงยิงเออวันนี้พี่พาความสบายมาให้เพื่อน รับรองก็สบายมากมายนี่น่ารักไหมเพื่อนดูสิ เพื่อนข้างหลังเร็วจัดการมัน เออเพื่อนดีมาก แหม อย่าเพิ่งงงข้างหน้าเพื่อนข้างหน้ามาอีกหนึ่งน่ะเห็นมันนั่นน่ะพี่จะเอาปืนนี้ยิงจิ้วจิ้ว จิ้วปืนอะไรวะ เอ้ยยิงยากไว้ปืนนี้เพื่อนจัดการให้ทีเร็ว เออสุดยอดตีเราวันนี้ ไปยิงเพื่อนด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเพื่อนปล่อยให้หลุดมาได้ยังไงเนี่ย เพื่อนจัดหนักให้เราทีสิตัวเมื่อกี้มันยิงเราอ่ะเราเปลี่ยนปืนหน่อย เอ็ม พี สี่สิบ อะไรสองกระบอกไม่เอา ดีมากเพื่อนแหม อุ๊ย เมื่อกี้ใครอุทานอะไรออกมา ว่าทำไมบอทมันเยอะอย่างนี้ไม่เอานะไม่เอา คนคนคน อุ้ยสบายไหมเพื่อน เพื่อนในขับดีๆนะเอ้ยจะชนพี่ซะแล้วโอ้โหพี่อุตส่าห์หาความสบายมาให้ ทุกคนเนี่ย พี่ขี้เกียจเดินจังเลยอ่ะ มีใครจะบริการให้พี่บ้างได้ไหมขับให้พี่เร็วหรือพี่ซ้อน อ้าว ทิ้งพี่ไปแล้วน้อง อ่ะคนหลังคนหลัง อย่านึกนานขับรถให้พี่เร็วอุ้ยบอทมาอุ้ยคนคน พูดผิดแหม่ จัดเลยเพื่อนวันนี้พี่ไม่ยิงใครได้ไหม
กิล cooldown อยู่
เก็บของอย่างเดียวปะขึ้นรถดีกว่า อุ้ยเพื่อน <laughs> อุ้ยไม่มีใครรอพี่เลยอย่าทิ้งพี่ให้เดียวดายดูด้วยพี่โดนลุม ไอ้น้องพี่โดนลุมเอ้ยนี่ลุมลุมพี่เหรอ เพื่อนไม่มาช่วยทำไงได้รู้จักคนเหล็กเปล่าคนเหล็กยิงไม่เข้า พี่เนี่ยยิงไม่เข้านะจะบอกให้ เอ็งมาก็มาสิพี่จะฟันให้นี่แล้วก็ทำท่าด้วยฉับ แม่กี่คนพี่ก็ไม่หวั่น มากันเยอะแค่ไหนพี่ก็ไม่ท้อ เพื่อนทิ้ง ทิ้งพี่ทำไมจะเพื่อนทีมสี่นะเราทีมสี่ ไม่คิดจะกลับมาดูพี่เลยนะ
กิล cooldown อยู่
โอ้โหไม่รักพี่ พี่ต้องข้ามสะพานไปเองเนี่ยน้องยิงกันยับเลยอ่ะ บอกให้ เบอร์สามนี่ไม่ต่ำกว่าสิบคนน่ะผมดูแล้วอ่ะ นะ เฮ้ยเหลือยี่สิบห้าคนแล้วท่านผู้ชม เราต้องรีบเติมรีบเติม รอแป๊บเพื่อน พี่มา regroup แล้วนะ พี่มาถึงพวกเราแล้วอุ้ยมีแต่กล่อง โอ้ยเก็บกันยับใช่ไหม พวกนายเนี่ยไม่แบ่งพี่เลย อุ้ยตัวผู้เล่นยุบไวมากยุบไปเรื่อยๆครับเหลือสิบหกนะครับอุ้ยนอนตุยเลย น้องบอดพี่ อุ้ยเพื่อนเป็นไงแมตช์นี้สบายไหมเรา เล่นกับเราเนี่ยนายสบายแน่นอน เพื่อนมึงว่าบอทเยอะไหมวะแมตช์นี้ กูว่าเยอะ อุ้ยพากอะไรไปวะเนี่ย เล่นเองพากเองนะครับ เพื่อนงงอ่ะมีงงอ่ะเน่เน่ป่วนเพื่อนป่วนเพื่อนฟันดาบให้เพื่อนดู พี่เนี่ยนักดาบนักดาบนักดาบวันนี้แชมป์ต้องเป็นทีมเราครับ แม่พี่ไม่เกี่ยวนะบอทมาเองอันนี้มันคืออะไรอะอยากลองใช้จังเลย ระเบิดเขียว ระเบิดเขียว มันคือ ถ้าเราไปโดนมันจะเสีย damage ไหมเอ่ย น้องๆพี่มีคำถามแล้วอ่ะเพื่อนๆระเบิดเขียวคือระเบิดอะไรอ่ะ
กิล cooldown อยู่
นะคอมเมนต์มาด้วยช่วยพี่หน่อยไอ้สามคนนี้มันไม่ช่วยพี่ อันนี้มันคืออะไรอ่ะ ระเบิดเรียกรถไง นี่ไงเรียกรถมาเร็ว อุ้ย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 คนมาคนมาเพื่อนต้องฝักใฝ่กับการยิง ดูตัวไกลนู่นตัวไกลตัวไกลเห็นไหมตัวไกลนี่เออเขาสอนมาว่าปืนเนี้ย ถ้าเรานั่งมันจะยิงเร็วยิงแรงเดี๋ยวพี่จะลองดูนะ แม่งเอ้ยจะได้ยิงไหมเอ้ยนึกว่าจะไม่ได้ยิงมันยิงกันหมด <laughs> พอนั่งแล้วมันสับเร็วเนาะ สวยมากสวยมาก พี่เหลืองพี่เหลืองอุ้ยเพื่อนยิงล้มเอาล้มเอาเลยอ่ะ พี่ขอนะพี่ฟันนะอุ้ยอย่าแย่งพี่สิหรือพี่ไปแย่งมันวะ ยิ่งพูดก็ยิ่งงง แม่ ช่างเป็นแมตช์แห่งความชิลเหลือเกิน เอาละครับท่านผู้ชมเหลือสิบสองแล้วนะ จะหมดแล้วจะหมดแล้ว อุ้ยไอวอลสวยน่ารักจังเลย ว่างมากครับว่างมากลองนั่งยิงสิ อุ้ยนั่งยิงกระสุนตรงเป๊ะเลย ท่านผู้ชม เออถ้านั่งยิงกระสุนตรงอ่ะ เพื่อนอาจจะงงว่าเราทำอะไรอยู่ ไม่มีอะไรเพื่อน test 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 ปืน นะไม่ได้ป่วนหรอกนะแหม พี่จะไปป่วนเปิดอะไรล่ะ เฮ้ยเพื่อนรีบเข้าวงเหอะตรงนั้นอันตรายเร็ว อุ้ยพังเลยอ่ะ รถพังขับไม่ได้เลยอ่ะ ไม่รู้ใครยิงนิสัยไม่ดีพวกนี้โอ้ย เฮ้ยเพื่อนมันเหลือตี้เดียวแล้ว มันเหลือแปดเท่ากับว่าเราสี่ทางรถสี่เพื่อนตัวสุดท้ายห้ามนะห้ามแย่งพี่เลยนะพี่จะเอาดาบไล่ฟันมัน อุ้ยจมน้ำ อย่าพึ่งนะ จมน้ำจมน้ำอีกอุ้ย เพื่อนงงอ่ะ เพื่อนก็ถึงเอ่ยปากว่า ไอ้หอหีบทำไมบอทมันเยอะจัง เข้าใจใช่ไหมครับไอ้หอหีบอ่ะเดี๋ยวจะพูดไม่เพราะ ไอ้เชี่ยทำไมบอทเยอะจังเปล่านะพี่ไม่เกี่ยวเลยพี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยมันมาเองบอทน่ะ อุ้ยยิงกันบานเบอะ ยิงกันยับอ่ะ โอเคครับสาใจหรือยังครับน้องที่ขอมาว่าพี่เล่นสี่ทีมสี่ทีเถอะนี่ไง พลังแห่งบัตรเติมบอทพี่ พี่ไปแล้วนะบ๊ายบาย